ของตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับสระแก้วป้องกันภัยประชาชนปลอดภัยนะครับ แผนนี้เรายังต้องใช้ปฏิบัติการต่อนะครับ เราไม่ได้ทำแค่กลุ่มเยาวชนนะครับเราทำทุกอย่างที่เป็นความผิดนะครับอะไรที่ไม่ดีที่มีอยู่ในสังคมของจังหวัดสระแก้วนะครับเราหยิบขึ้นมาทำหมดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มเยาวชนนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับ อาชญากรรม รูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ลักวิ่งชิงปล้นนะครับที่จะเกิดขึ้นเราก็ต้องทำด้วยนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับเหตุผลที่เราต้องทำควบคู่กันไปทุกอย่างทุกมิตินะครับเป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนของชาวจังหวัดสระแก้วเราต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างความศรัทธาสร้างความอบอุ่นใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วนะครับ เนื่องจากจังหวัดสระแก้วเรานะครับเป็นแหล่งอารยธรรม แหล่งโบราณสถานนะครับแหล่งท่องเที่ยวแหล่งการค้าแหล่งเศรษฐกิจนะครับ ตำรวจนะครับก็จะต้องดำเนินการนะครับสร้างความเชื่อมั่นเหล่านี้ให้กับนักท่องเที่ยว